หากันอยู่ใช่เปล่า Rocco อ่ะสีขาวมุกอ่ะนะถ้าหาอยู่ มานี่เลยช่องเบิร์ดเลยช่องเบิร์ดรถมือ2เกรด A เลย เดี๋ยวพามาดูนะว่าเกรด A ยังไงเดี๋ยวพามาดูทุกซอกทุกมุมเลยคันนี้เป็น Rocco 4ประตูนะครับเกียร์ธรรมดานะครับเลิกผลิตไปแล้วตอนนี้ป้ายแดง rare item นะครับคันนี้เป็นรถ Rocco 4ประตูปี 2019.20 มาอยู่ที่ 50,000 กลางๆเท่านั้นต้องบอกก่อนว่าสภาพสวยเดิมเลย เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวผมจะพาพี่ๆนะครับมาดูตัวรถคันนี้เลยนะครับอย่างละเอียดเลย คันนี้นะครับไฟหน้าต้องบอกก่อนโคมใสๆไฟหน้าเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์หลอดเป็น LED มีไฟส่องสว่างกลางวันครบหมดแล้วนะครับมาพร้อมไฟตัดหมอกแบบ LED สังเกตนะครับตัวคิ้วกระจังหน้า คิ้วกระจังหน้าตัวนี้ขอบจะเป็นสีเทานะฮะสีเทา ตัดกับสีดำมากเลยนะครับส่วนเจ้าของเดิมเนี่ยเขาใส่ กระจังหน้าแต่งแบบ TRD มาให้แล้วนะครับไม่ต้องแต่งเพิ่มเลย สังเกตนะครับรังผึ้งข้างบน ตรงกลาง ข้างล่างนะครับวัสดุสีดำนะครับไม่แตกไม่หักไม่ซีด นะครับไฟ โคมด้านนี้ก็ใส นะฮะมาพร้อมไฟตัดหมอก LED แล้วนะครับ มาดูตัวล้อกันชัดๆนะครับตัวล้อตัวนี้เป็นล้อขนาด18นิ้วต้องบอกก่อนเลยว่ารถคันนี้วิ่งแค่ 50,000 กลางๆนะครับดอกยางแน่นๆใช้ได้อีกยาวๆแม็กเดิมโรงงานดูกันชัดๆครับมีร่องรอยการใช้งานนิดหน่อยนะครับแต่สภาพโดยรวมอยู่ที่ 95% ดูที่ซุ้มล้อนะครับตัวนี้เป็นซุ้มล้อเดิมโรงงานนะครับไม่ซีดไม่แตกไม่หักนะครับไม่มีการทำสีแต่อย่างใด นะฮะ ตัวนี้นะครับกระจกมองข้างนี้แต่งแบบเป็น piano black แล้วนะครับกระจกมองไฟตรงนี้ครับเป็นแบบ LED แล้ว นะครับโลโก้ Hilux ติดครบ นะฮะมีบันไดขึ้นเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับเบ้ามือจับสีดำสวยๆตัวนี้ใส่ครอบนะครับที่จับประตูโครเมียมแบบสปอร์ตเป็น accessory ของแท้โตโยต้าเลยนะครับชัดๆเลย มีคิ้วกันสาดข้างด้วยนะครับของแท้โตโยต้า4ชิ้นเลยนะครับคิ้วขอบกระจกตัวนี้เพิ่มความหรูหราเป็นแบบโครเมียมแล้วนะครับผมจะพาพี่ๆมาดูรายละเอียดตรงด้านในรถกันชัดๆบ้างนะฮะ โอเคครับเริ่มจากเบาะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับปรับได้8ทิศทางเฉพาะคนนั่งนะครับตัวนี้พวงมาลัยเป็น multifunction ครบหมดแล้วนะครับ มีหน้าจอแล้วนะครับอันนี้คือไมล์แท้นะครับไมล์ 50,000 กลางๆดูได้เลยนะครับ มีหน้าจอแล้วนะครับตัวนี้มีกล้องมองถอยมาแล้วนะครับ เป็นแอร์ออโต้เกียร์ธรรมดาดูนะฮะสวยๆเลย ภายในครับสวยจริงครับเบาะภายในสีดำสะอาดสะอาดนะครับ ไม่ขาดไม่ย่น ดูด้านท้ายครับ ตัวนี้ครับมีพรมกระดุมมาเรียบร้อยนะครับมีแอร์หลังด้วยครับตัวนี้มีแอร์หลังครับแอร์ทั่วถึงนะครับตรงกลางที่พักแขนมีที่วางแก้วเรียบร้อยหมดแล้ว โอเคครับทีนี้มาดูตรงนี้ต่อครับตัวนี้เป็นตัว roll bar ที่ติดมากับรถนะครับสภาพใหม่เดิมนะครับสวยๆเลย ครับสติ๊กเกอร์ Rocco โรงงานเลย นะครับ ไฟท้ายใสๆนะครับ <coughs> ไม่มีรอยขีดข่วนเลยครับไม่แตกด้วยนะฮะ ตัวนี้ สายลักไฮลักติดครบนะครับ revo เดิมโรงงาน สายลักโตต้านะครับตัวนี้เป็นกล้องมองถอยนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาชมแม็กไลเนอร์นะครับว่าสภาพคันนี้ 95% จริงหรือเปล่าดูฮะ ดูครับน็อตเดิมนะครับไม่มีแกะนะครับดูกันชัดๆเลย คันนี้ต้องบอกก่อนว่าเกียร์ธรรมดาสำหรับใครที่หา Rocco เกียร์ธรรมดาอยู่ห้ามพลาดนะครับตอนนี้หาป้ายแดงไม่มีแล้วแน่นอนนะครับที่สำคัญคันนี้ไมล์น้อยด้วยต้องบอกก่อนเป็นรถปีใหม่ นะฮะรถปีใหม่หน้าหล่อเลยตัวนี้หายาก นะครับ ตัวนี้กันชนท้ายนะครับบึกบึนเลยนะฮะสเปคเดิมโรงงานเลยนะครับกันชนท้ายนะครับ อยู่ในสภาพสมบูรณ์ 95% บวกๆเลยตัวนี้ ครับดูฝั่งนี้บ้างครับ สีเดิมนะครับไม่ซีดไม่เป็นรอยเลยครับตัวนี้นะฮะสภาพสวยจริงๆคันนี้ ดูล้อฝั่งนี้ด้วยครับ ให้พี่ดูล้อด้วยฮะ บันไดทางขึ้น ดำๆไม่ซีดนะครับดูด้านท้ายฝั่งนี้บ้างครับ ทุกจุดครับดูกันชัดๆ เป็นไงครับพี่ๆภายในสวยๆเลย ตัวนี้นะครับ เก็บความรู้นิดนึงฮะพี่ๆรู้ไหมครับปุ่มนี้มีไว้ทำอะไร ถ้าไม่รู้เนี่ยปุ่มเนี้ยถ้าเราเคาะลงปุ๊บเนี่ยประตูฝั่งนี้จะเปิดไม่ได้ เอาไว้ป้องกันเด็กครับเผื่อในรถมีเด็กเนี้ยครับ เปิดประตูจะไม่ออกนะตรงนี้นะครับเรากดล็อกเด็กไว้โอเคดูตรงนี้ต่อเลยครับ ตรงนี้ครับสามารถปิดแอร์แบ็กลูกหน้าได้นะครับในกรณีที่ใส่ตัวคาร์ซีทเด็กนะฮะแอร์แบ็กจะไม่แตก ตรงนี้เป็นตัวช่องเย็นนะฮะ เอาไปแช่ได้ครับเครื่องดื่มนะฮะ แต่อย่าแช่เป๊ปซี่นะฮะขับรถไปเขย่าเขย่าเปิดฟู่แน่นอนตัวนี้ โอเคครับไอช่องเย็นนี่มันรักษาความเย็นได้ในระดับหนึ่งครับไม่ถึงกับเย็นมาก โอเค เดี๋ยวผมจะพาพี่ๆนะครับมาดูตัวห้องเครื่องต่อนะครับมาพี่ๆ ผมลืมบอก อันนี้ติดกล้องบันทึกหน้าของแท้โตต้ามาแล้ว นะครับแต่ถ้าใครที่คิดอะไรไม่ออกสอบถามได้ 0955834840 นะฮะเบอร์เบิร์ดเอง โอ้โหรถคันนี้แน่นทุกจุด โอ้เล่นกล้ามหน่อย <laughs> โอเคพี่เครื่องตัวนี้เป็นเครื่อง 1GD นะครับเครื่อง 2004 ดีเซลครับเครื่องไม่แห้งเลยเอ้ยเครื่องแห้งๆครับพี่ขอโทษครับเล่นมุกเล่นมุก ดูกันชัดๆเห็นไหมฮะเครื่อง ครับ ไม่มีรอยแตกนะครับ ABS ครับ ดูน็อตฝากระโปรงฝั่งซ้ายนะฮะ ให้พี่ดูข้างในนี้ด้วยครับ ผมบอกแล้วผมจะพาพี่ดูทุกซอกคันนี้นะฮะ ที่ให้ดูแบบนี้เผื่อใครที่อยู่ต่างจังหวัดจะจองออนไลน์จะได้มั่นใจตัวรถเรา นะฮะ ตัวนี้ฝาแท้ครับตีตาโตต้าเรียบร้อย ดูคานนี่ ดูคานด้วยคานนี้ เห็นไหมฮะคานเดิม ไม่คดไม่งอไม่แตกไม่หักนะครับ สังเกตถ้าคานเดิมจะเป็นอย่างนี้ครับทุกคันเลยครับเป็นรอยฝากระโปรงเนาะ คานเดิมหม้อน้ำเดิมนะครับกระปุกน้ำยาหล่อเย็นไม่แตกไม่หัก นี่จะแตกหักครับผมนี่แหละครับผม โอเคแบตเตอรี่ GS ตาแมวครบๆนะฮะ แผ่นเพจอยู่ตรงนี้ แผ่นเพจดูให้ชัดเพจปี19นะฮะ ติ๊กเกอร์มกติดครบครับน็อตฝากระโปรงไม่ขยับเลย ไล่ขึ้นมาครับไล่ขึ้นมาต่อ นี่ฝากระโปรงเดิมครับเม็ดอาร์คอยู่ครบหมดเลยเห็นไหมครับติ๊กเกอร์อยู่ครบ ยางนี่อยู่ครบเลยครับ คือสภาพใหม่ครับตัวนี้ครับต้องบอกก่อน ที่กันความร้อนนะฮะ โอเคครับพี่ๆก็ถ้าพี่ๆท่านใดนะครับที่สนใจตัวร็อคโค่4ประตูเกียร์ธรรมดาคันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่า ห้ามพลาดไมล์น้อยสภาพสวยเดิมเลยคันนี้ถ้าพี่ๆคนใดที่ต้องการดูรถตัวจริงนะครับเข้ามาดูรถได้กับเบิร์ดนะครับที่เต็นท์สนุ๊กคาร์นะครับอยู่ตรงถนนร่มเกล้านะครับตรงข้ามบิ๊กซีร่มเกล้าเลยนะครับวันนี้พี่ๆท่านใดที่ชมอยู่ครับเบิร์ดฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เบิร์ดด้วยนะครับวันนี้เบิร์ดไปก่อนนะครับถ้า สนใจติดต่อเบิร์ดได้ 0955834840 ที่เห็นอยู่นะครับเป็นแค่น้ำจิ้มเหมือนเดิมนะครับในสต็อกเรายังมีรถอีกเป็นโกดังเลยครับรถกระบะแต่ที่คัดมาให้พี่ๆดูนี่คือเกรด A แล้วนะครับ ขอบคุณมากครับ